สวัสดีชาว Mistine Be Yourself นะครับ ผมไบร์ท วชิรวิชญ์ครับ
ผมวินเมธวินนะครับ สวัสดีครับ ชาว Mistine Be Yourself นะครับ วันนี้มีถ่ายภาพนิ่งนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมีถ่าย ที วี ซี ครับ เซตเนี่ยอลังการมากๆ เรียกว่ายกป่าอเมซอนมาไว้ที่กรุงเทพเลยทีเดียว เดี๋ยวไปเจอกันที่เซตนะครับ
เป็นไงบ้างเห็นเซตตัวเองวันนี้
ก็สมฐานะครับ
ตอนที่เรานั่งอยู่ในเซตอะเราให้ความรู้สึกตัวเองเหมือนเป็นอะไร
เจนนี่ แบล็คพิงค์
ยากไหมที่ถ่าย
ก็ได้อยู่ครับ โอเคอยู่ครับ ไม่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 ยากมากครับ
เห็นมีแอบเลือกเพลงเองด้วยเพลงมันช่วยเราในการถ่ายยังไงบ้าง
เอ่อช่วยให้ไม่ง่วงครับเพราะร้องเป็นครับ จะได้ร้องไปด้วย
อ๋อ
idolo idolo Bright Side ขจัดสิ่งสกปรกบนใบหน้าได้อย่างล้ำลึก อ่อนโยน โดยสารสกัดจากคาโมไมล์ idolo วินสกิน อุดมด้วย organic bioactive ซึมเร็ว บางเบาดุจเซรั่ม
เอ่อมีสุขภาพที่ดีจากภายนอกภายในภายนอกมันก็จะโชว์ confidence ออกมาแล้วก็
เป็นยังไงกันบ้างจ้าพวกเธอกับเบื้องหลังทั้งหมดวันนี้ที่เราลืมติดตามชมรายการ Mistine Be Yourself ทุกวันอังคารเวลาสองทุ่มตรงทางเวพลัส
สวัสดีครับไบร์ท วชิรวิชญ์ครับ เคล็ดลับในการดูแลผิวหน้าของไบร์ทแหละครับ คือไบร์ทเนี่ยเป็นคนที่ผิวหน้าแพ้ง่ายมากๆครับ เวลาที่เราทำงานหนักมากๆเนี่ยผิวของผมจะพังง่ายมากๆ แล้วก็มีสิวขึ้นง่ายมากครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติและก็อ่อนโยนต่อผิวครับ บางคนอาจจะเข้าใจว่าการล้างหน้าที่สะอาดและดีคือการล้างหน้าที่หน้ามันต้องรู้สึกแห้งตึงมันถึงจะสะอาด แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ การล้างหน้าที่สะอาดและดีคือการล้างหน้าที่เราเนี่ยรู้สึกว่าหน้าของเรามันสะอาดหมดจด แต่ต้องมีความชุ่มชื่นบนผิวเหลืออยู่ ถึงจะเป็นการล้างหน้าที่สะอาดและดีครับ idolo Bright Side ตอบโจทย์ไบร์ทแค่ไหนล่ะครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆครับ เพราะ idolo Bright Side เนี่ยเป็น cleansing gel สูตรอ่อนโยนนะครับ เพราะมีสารสกัดจากธรรมชาติทำให้หน้าของเราเนี่ยสะอาดนะครับ รู้สึกผ่อนคลายผิวที่สำคัญเนี่ยยังปลอดภัยต่อผิวแพ้ง่ายแบบไบร์ทด้วยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ first impression เนี่ยอยู่ที่ใบหน้าครับ เพราะฉะนั้นถ้าใบหน้าของเราเนี่ยสะอาดเรียบเนียน เวลาคนเห็นเขาก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนใส่ใจดูแลตัวเองเหมือนกัน
สวัสดีครับ ผมวินเมธวินครับ ทำไมต้องเป็น idolo วินสกินใช่ไหมครับ เพราะว่าผมเนี่ยชอบกลิ่นที่ละมุนครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับโลชั่นก็ต้องเนื้อไม่เหนอะหนะนะครับ ซึมผิวได้ง่ายนะครับ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงเกิด idolo วินสกินครับ idolo วินสกินนะครับมีความพิเศษที่วินได้คัดส่วนผสมจากธรรมชาติทั้งหมด สี่ ชนิดนะครับ และทั้ง สี่ ชนิดนั้นยังเป็นออร์แกนิกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น shea butter jojoba oil นะครับ argan oil อะโวคาโดครับ และทั้ง สี่ ชนิดนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นมากๆครับ สำหรับวินนะครับ ผิวที่ดีจะต้องเนียนนุ่ม ชุ่มชื่น น่าสัมผัสครับ เวลาลูบแล้วเนี่ยไม่อยากวางมือเลยครับ ไม่เชื่อ ลองสัมผัสดูไหมครับ